สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยนะครับวันนี้ผมจะมาคุยประเด็น เกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอล FA ครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ เป็นการพบกันระหว่าง สโมสร สิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับกับสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งคู่นี้ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ของ FA ครับของค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ผลจะเป็นยังไงแล้วใครจะเข้ารอบ แล้วคู่นี้ มีความสำคัญยังไง สิ่งที่ทั้งสองทีมเจอกันนะครับถือว่าเป็นคู่ระดับ5ดาวของฟุตบอล FA ครับ ถือว่าเป็นการโคจรที่มาพบกันเร็วเกินไปในรอบรองชนะเลิศนะครับซึ่งคู่นี้นะครับเตะกันที่สนามกลางคือสนามเบรมบี้นะครับ FA ครับเป็นหนึ่งถ้วยที่ว่า ไม่มีผู้แพ้สำหรับถ้วยนี้ และเป็นถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในแห่งเกาะอังกฤษนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะมาคุยประเด็นเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอล FA ครับค่ำคืนที่ผ่านมาครับ เป็นการเจอกันระหว่างเชลซีกับแมนซิตี้ซึ่งเมื่อคืนผลที่ว่า สโมสร เชลซีนะครับ เชือดแมนซิตี้1-0ซึ่งทำให้ตอนนี้นะครับเชลซีนะครับเข้าไปยืนรอชิงชนะเลิศรอพบคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับสโมสรเซาท์แฮมป์ตัน คู่นี้ มีความมันที่ว่า เป็นการเจอกันระหว่างกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลาและกุนซือโทมัสทูเคิลซึ่งทั้งสองทีมนี้นะครับเชลซีกับแมนซิตี้ได้ทะลุเข้าสู่รอบ4ทีมสุดท้ายฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ซึ่ง เชลซีนะครับเอาแมตช์ล่าสุดนะครับแพ้ปอร์โต้1-0แต่ผลสกอร์รวมชนะ2-1แล้วก็ทีมแมนซิตี้ก็เอาชนะดอร์ทมุนด์2-1ผลรวม4-2นะครับ คู่นี้นะครับเป็นการที่ว่าที่เชลซีนะครับจัดระบบผู้เล่นที่ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งพอสมควรนะครับ มีสามประสานพวกติโมเวนเนอร์เมสันเมาส์แล้วก็ ฮาคิมซีเยกกองกลางใช้เอโกโลกองเต้กับ จอจินโยนะครับส่วนแมนซิตี้นะครับของกุซือเป๊ป กวาร์ดิโอลา มาด้วยระบบของทีมที่ มีกาเบรียลเจซุส ลาฮิมสเตอร์ลิงเควินเดอะบอยแล้วก็ฟูรานตอเรส แต่คู่นี้นะครับ จะเป็นผลเสียกับแมนซิตี้เป็นอย่างมากเนื่องจากต้อง เควินเดอะบอยครับมีอาการบาดเจ็บต้องเปลี่ยนลาฮิมต้องเปลี่ยนฟิลโฟเดนลงมาในนาทีที่48นะครับแล้วคู่นี้จะเป็นยังไงครับ ซึ่งคู่นี้นะครับ เป็นการที่ว่าจบครึ่งแรกครับด้วยสกอร์0-0ซึ่งเกมนี้นะครับฝ่ายที่ครองบอลมากที่สุดคือสโมสร แมนซิตี้นะครับ แล้วก็นาทีที่55ครับกลายเป็นทีมเชลซีนะครับได้ประตูขึ้นนำ1-0จากที่จังหวะที่เมสันเมาส์นะครับ แทงบอลให้กับติโมเวนเนอร์แล้วก็ติโมเวนเนอร์หลุดกับดักล้ำหน้ากระชากบอลปาดหน้าก่อนให้ คาฮิมซีเยก ยิงจ่อๆเข้าไปนะครับทำให้ ทีมเชลซีนะครับชนะแมนซิตี้1-0และก็จบเกมด้วยแบบนี้นะครับซึ่งว่าคู่นี้ครับเป็นการที่แมนซิตี้บุกหนัก แล้วก็กุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอล่า ก็ทำการโหม เติมเกมรุกเข้าไปเป็นอย่างมากแต่สุดท้าย เรือลำนี้อับปางแล้วก็ทำให้สโมสรแมนซิตี้หมดสิทธิ์ ลุ้นสีแชมป์ในปีนี้ ตอนแรกแมนซิตี้ครับมีลุ้นอยู่4แชมป์คือ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพรีเมียร์ลีก FA Cup แล้วก็คาราบาวคัพหรือคาร์ลิงคัพครับตอนนี้นะครับตัดไปเลยครับ FA Cup อีกมี3ถ้วยที่แมนซิตี้จะต้องลุ้นแชมป์เอาให้ได้นะครับ แล้วก็แมนซิตี้ก็ต้องมาปวดหัวต้องมาเช็ค อาการบาดเจ็บของเควิน เดอบรอยน์ว่าจะเจ็บนานแค่ไหน อันนี้คือถือว่าเป็น key man เอกที่สำคัญครับซึ่งทำให้ตอนนี้นะครับสโมสร ซึ่งตอนนี้ซึ่งทำให้สโมสรของ เชลซีนะครับของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็สามารถเข้าไปตีตั๋วเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันฟุตบอล FA Cup ที่จะเจอ ระหว่างเลสเตอร์กับเซาท์แฮมป์ตัน คู่ที่จะเตะวันนี้นะครับถือว่าเชลซีนะที่ผมบอกครับการที่เปลี่ยนมือจากกุนซือจากแฟรงค์ แลมพาร์ดมาเป็นกุนซือโทมัส ทูเคิล ถือว่าเป็นกุนซือที่มีฟอร์มอันยอดเยี่ยมและก็สามารถประดิษฐ์ ประดอยรูปเกมของทีมให้กลับมาเป็นทีมที่น่ากลัวพอสมควรและเชลซีทีมนี้นะครับอาจจะเป็นทีมที่จะสามารถ บุก ทุบเอาสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ได้ครับแล้วก็เป็นทีมที่ ถือว่าเป็นนักเตะที่ หนักพอสมควรแล้วเชลซีนะครับถือว่าเป็นทีมที่ ตอนนี้มีการเล่นการผสมผสานอย่างลงตัวครับเนื่องจากตอนแรกนะครับคือการที่ติโมแวนเนอร์คายฮาเวตเป็นนักเตะตัวความหวังของเชลซีแต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาโชว์ฟอร์มอัน มากขึ้น ถ้าทีมเชลซีได้ลงตัวอีกมีความพร้อมอีกผมว่าในซีซั่นหน้าถือว่าเป็นทีมที่น่ากลัวพอสมควรครับ และสุดท้ายตอนนี้ก็ปิดที่ว่า กุนซือโทมัส ทูเคิลได้ทุบ ของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอล่าทำให้หมดสิทธิ์ลุ้นสีแชมป์ จะเป็นยังไงต้องติดตามชมตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรา EP หน้าเราจะมาทำคู่ระหว่าง ใครจะเป็นคู่ชิงกันเดี๋ยวผมจะมาทำให้ EP ต่อไปครับทำให้ดูนะครับแล้วก็ในท้ายที่สุดนะครับช่องเรามี3ช่องทางนะครับคือมี Facebook YouTube Blockdit นะครับ และก็อยากให้ FC ของเราหรือว่าแฟนที่มาชมนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์1คอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจให้ช่องเราพัฒนาคอนเทนต์ดีๆต่อไปและสามารถพัฒนาความรู้เกี่ยวกับฟุตบอลให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ